สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ พบกับเจ้ศรีแล้วมื้อนี้นะ ยังบ่ทันได้ไปหาเจ้สอนจ้า สิไปซอยเอื้อยอันขนข้าวอีกซะก่อน เพราะว่ามืดแหล่มาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าสิเอางัวลงไปผูกซะก่อน
สิไปขนข้าวซอยเอื้อยอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เจ้ศรีมา มามื้อนี้ชุดอีหยังบัดนี้ ระวังเหยียบล้มเด้อ
เบิ่ง จะเตะปากกูได้
งัวลงไปผูกหางนาพี่น้อง อ้าย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วมื้อนี้กะ สิฮื้อทันบ่แหละ ฮื้อข้าวนะ คือเป็นหมอกมาแล้วนะ
นะคะ กินนะคะ ฉันผูกไว้นะ
เขาก็เริ่มห่วงกลมแล้ว ชุดนางเปื้อน เจอน้ำกอพี่น้อง เบิ่งนางเจอน้ำกอสุด
ทางไก่น้ำฟ้าน้ำฝนนี่เด้พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
เอ๊ะ มือเข้าแล้วเนี่ยนะ โอ้
มึงนี่มึง
เยอะ ลองข้างลองข้างเยอะ
ตีให้ถืกเด้อ
ตีหัวหัวเจ้าของ
ถอกลักงัวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มึงน่ะ เออ เขาได้นมหกแล้ว
มันหกเขาในอยู่เด้อหก
ต้องแทกก่อนนะคะ อ้าว กินลงไป สิฟ้าวกินก่อน ข่อยสิผูกเจ้านี่นะ
บ่เด็ดนะ รู้ใส่เขาเลย
ทางใด มาเบิ่ง มาเบิ่ง อันนี้นะ ตัวบ่เคยกิน แต่กินนี่พากินแล้วก็กินแล้ว เข้าไปอีกแล้ว
อันนี้ก็คือข้าวของเจซีเองจ้า
โเจ้านี่คือเก่งแท้
แห้งคือหยังพี่น้องเอ้ย งัวน้อยกับพวกนี้โดดดงโดดดง
เธออย่ามาเก่งใส่ฉันนะ
มันบ่ผูก ผัดกินข้าวหมด กินจนอิ่ม
โอ้ย สิแล่นเฮ็ดหยัง
เมื่อวานนี่ของตีน เกือบตาย
มา ถึงว่าพูดมาต่อไปละ
อ๋อ ผูกไก่หมูแล้วได้ <laughs> เจสีดึงงัว
เขาบ่อยากเข้ากันย่าง
ผูกอยู่หั่นแล้ว
ผู้พาแล่นนี่กันเนาะ บ่มีไผซอยดอกค่ะ เธอหังมากินข้าว
ผูกดีๆ
จังซี่แหละ ไปๆ พี่น้องเอ้ย ไปขนข้าวซอยเอื้อยนี่ล่ะนะ นี่ล่ะ ย่างข้ามไปนี่นะ
ขอทิพย์อย่าไปใกล้มันเด้อ มีแต่โดดกับโดด โอ้ย
นั่งฟังใจเด้ น้ำฟ้าน้ำฝนนี่ก็ได้
โอเค
ข้าวก็ยังบ่ทันได้แห้ง เพิ่นตัดเมื่อวานนี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาซื้อซอยเพิ่น เพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้มานะ ไปซอยยายเจี๊ยบ แต่ว่ามื้อนี้ยายเจี๊ยบจักสิขนหรือบ่จังใด เฮ็ดหยังก็ได้
เดี๋ยวพี่น้อง ข้าวก็บ่ได้แห้งดอก เพิ่นตัดเมื่อวานนี่
มันหมอกอีกเลย
หมอกใส่
บ่ได้แห้งแล้วนี่นะ เออ ก็พอดีหมาดๆ อยู่ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีแดดนะ
ถ้าแม่นว่าแดดคือเมื่อวานนี่
โอ้ย เฮ็ดหยังก็ยากลำบากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีแดดค่ะ เจสีก็เลยแบบว่า ใส่ชุดสบายๆ นะ ก็บ่ได้ฮีบได้ฟ้าวปานใดดอกค่ะ พี่น้อง ก็สิเฮ็ดแบบสบายๆ ไป มื้อนี้บ่ฮีบบ่ฟ้าวค่ะ มันเมื่อย
เจ้าสิเอาแพของคออยู่หั่นบ่ แพเจ้าน่ะเอามาพี่
บ่ เมื่อเช้านี่อากาศมันเย็นนะพี่น้อง มันเย็นๆ
แต่ตอนนี้เริ่มเอาแล้วได้นี่ เอาแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อเช้านี่น้ำหมอกลงบ่แห้งปานใด
บ่ บ่มีน้ำหมอก
เดี๋ยวถ่าต่อไปด้วยก่อนค่ะ
มัดข้าวซอยน้องป่า น้องป่า หันหน้ามาหน่อยค่ะ สบายดีพี่น้อง มามัดข้าวอีกแล้ว สงสัยสิตากฝนหรือสิตากแดดมัน
วันนี้ฉันใส่ชุดไล่ฝนมาจบดีนะคะ มื้อนี้บ่มีฝนแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าแดดออกแล้ว เจซีใส่ชุดนี้มาบ่มีฝน
นอนถาก่อนจักหน่อยบ่
ไม่มีฝนนะมุกเจ้าขา มีแต่ทิพย์
นอนรอให้เขาหมาดๆ ซะก่อน
อีกนิดนึงว่าอยาก
เบิ่งความสวยงามของนางไปก่อนพี่น้องเอ้ย
งามหม่องใดคะ
อ้าว งามไปทุกหม่อง
ฉันนอนปวดหัวเบิดคืนเลยเมื่อคืนเลยเด้อ วันนี้ก็สิบ่ได้ฟ้าวหยังนะพี่น้องเอ้ย มีแต่นอนถ่าให้แดดออกซื่อๆ นี่แหละค่ะ
รับโลดเด้อ เดี๋ยวสิปลุกดอกจักหน่อย
พอละค่ะ
รับตามสบาย ตอนนี้เบิ่งนางเอกหมอลำไปก่อนพี่น้องเอ้ย
นางเอกหมอลำ หงายต่ำลง บ่เป็นท่า ข้าวยังบ่ทันแห้งพี่น้อง รอสักครู่นะคะ มื้อนี้เจ้ศรีใส่ชุดมาอันหล่อแดดนะคะ มาสิ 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 เนี่ย มาส้มเนี่ย มาเลียผิวฉันนี่ แดดค่ะ ฉันต้องการแดดค่ะ เพราะว่าผิวฉันมีออร่า ฉันต้องการรังสี UV มาเลียค่ะ
เบิ่งใกล้ๆ ก่อนเด้อพี่น้องว่ามันออร่าอีหลีบ่
เดี๋ยวติละบุ ไม่ได้มีนะคะ สังฆังก็ไม่มีค่ะ
แล้วมันอะไรด่างๆ
มีแต่เอกอัครราชทูต <laughs> อ้าว แดดออกมา แดดแห้งแสงกล้า เหลียวละมองไปหน้ากลางนาเขียวอือคือ สิแล้วอยู่บ่คะมื้อนี้
น้ำก็บ่ให้กิน
น้ำก็แบบว่าต้องกินบ่คะ
บ่ บ่ให้กิน โอ้โห มีน้ำให้
ตอนนี้ก็ยืนถ่า บ่ได้ยืนถ่า ยืนถ่ามัดเข่า <laughs> รอให้แดดออก แดดก็บ่ออก
ฝนกะตก น้ำไฮ่นาก็มี ก็บ่ต้องกิน บ่ต้องหายน้ำในตุกนะ กินแค่ไฮ่นาเอา แล้วนี่ที่
อ้าว
แล้วนี่
เฮ็ดดีๆ เด้อจ้า
แล้วก็แวบแล้วนี่ แล้วก็ลงมาทางนี้ ทางนี้ แล้วก็แวบ แวบ แล้วก็ เออ
อะไรกูกะ เฮ้ย บ้านกูได้ตี
ถ้ายีเท่ากับเฮ็ดอันนี้ก่อนแม่นบ่ เออ แล้วก็ย่าง ย่าง ย่างไป แล้วก็วิบ วิบ
หลังจากที่รอสิมัดเข่าได้ดิพี่น้อง
ขึ้นมาแล้วก็แวบ แวบ
โอ้ย จะเป็นแวบคักเนาะ กูละแวบคัก
โอ้ย มาเข่าแถวนี่เถินแตกอยู่ได้ท่าอยู่เทื่อละคนนี่ห่วย
วะ อันนี้วอร์มเรียกแดดก่อนค่ะ เพราะว่าให้ข้าวมันหมังๆ ก่อนนะคะ
เออ ยืนจังซี่เดี๋ยวมันก็จังสิเห็นเนาะ
เอาแบบ
เต้นปลาสลบน้ำปูนนะ ถึงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของประชาลาวผู้อาจหาญ
ตอนนี้เจซีมีเพื่อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เจซีได้หมู่แล้วได้บัดนี้
พนักงานทั่วหน้า
ลูกหลานของเจซีเอง
สาวสีขวง มาแวะเบิ่ง
สาวสีขวง
จากวัน เมื่อฮอดยามเข้าในนาละเขียวงามเออ ป่ามันต้นไห้สาลี บ่เต้นคือกันล่ะ เขียวอุ่มทั่วโนนภู ไผก็ย้องว่าสาวบ้านเฮา
สวยสวย เออ
เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่ง สาวสีขวงจิตใจปลอดใส ดังน้ำยวงความลิ้นไหลเย็น อยู่กองห่มแปลกลมพัดวีวอน หน้าอ่อนซ้อนแม่สาวกองร้อน แม่กองห้อยสิต้องดีแปด ท่วมฝึกแอบวิชาทหาร
เพลงเจ้าละร้องมาถึงเนี่ยเด้อ
โจรอากาศเนลิกา เอ้ยก็สนับสนุนดีดีให้น้องเป็นพี่บ้าพี่บอนะพี่น้องเอ้ย งานตั้งใจ เอาละบ่อ้าย เอาละบ่ เอาละเป็นหยัง เออ เอาละกับอันนั้นจังคน
ยาวอ่ะ ยาวยาว
เอายาวพี่น้องยาว มื้อนี้นั่นเฮาเฮ็ดแบบใจเย็นๆนะคะ บ่ได้หิวได้ฟ้าว เพราะว่ามีแดดออกมาแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เจสีใส่ชุดหล่อแดดค่ะ บ่มีฝนแท้แน่นอนอ่ะน้องปลา มีแต่ทิพย์คนเดียว เอา อันนี้หนูบ่เอานะคะ หนูสิถือไปเทปเอามาให้กูแน่อันนึงเลย
อ้าวยาวยาว
คนละอัน เพราะว่าฉันจะมัดไงมันยากนะ อุ้ยตายแล้วอีสีมึงจะไม่คันคายเหรอ ไม่คันค่ะ สีทนได้ โอ้ยขี้ลวก แล้วก็ตั้งตากไว้ก่อนนะคะ บัดนั้นจังมาฮื้อ
เออ
อย่านอนติล่ะ จะต้องขมังเลยนะ ทำไมคุณตัดไม่ขาดเนี่ย ฮะ
ก็ยังรักเธอไง
ตัดบัวเหลือเยื่อใย
มื้อน่ะเจ้าคือเฮ็ดไวแท้ มื้อนี้เจ้าคือช้าเจซี
มื้อนี้ข้อยก็ธรรมดาซอบๆ ลงมา เพราะว่ามันมีแสงแดดแล้วข้อยก็มันอยากเมื่อยได้เอื้อย สิมาให้ข้อยว่าอยู่ตลอดเวลา พอดีข้อยไปล้มลงนี่
มื้อก่อนน่ะคือจะว่าปุ๊บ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 อยู่
ไปว่ามื้อก่อน
มื้อใดคะ มื้อก่อน ฉันก็มามื้อแรกนะคะนี่นะ เออ คนละคนเลยล่ะ เจ้าจำคนผิดเลยแหละ นั่นก็เจ้าผู้ใดแล้ว พี่บ้ามาจากทางใดแหละ อันนี้ไม่ได้เป็นพี่บ้านะคะ คนดี อะ หลายคนน่ะเนาะ มันแย่งกันมาไง
ไม่รู้ บอกจักมื้อใดสิเป็นเจ๊
ทิพย์กับมาคุบข้าวซอยมื้อนี้พี่น้อง
ค่ะ มาค่ะ แดดมาค่ะ
ข้าวเพิ่นก็บ่หลายไฮ่ดอก
แดดลงมา
สามสี่ไฮ่นี่แหละ
โอ้ย บ่ได้ตัด มันคือบ่ขาด ขาดไม่ขาดเลยครับ ครับ ครับ พี่น้องคะ หญิงเจี๊ยบคือสิชะเง้อคอหาอยู่ละค่ะป่านนี้ มันไปไสน้อ มันคือบ่ลงมาซอยกูนะสิว่า
ฟ้าวมัด ฟ้าวมัด จึงลงไปซอยเพิ่น
โว้ย เนาะ มันสิ เออ มันสิบ่ตายใช่ปะ อีลิซี่นี่มันสิบ่ตายใช่ปะ
เจลิซี่เก่งสะอย่าง
เออ
พอดีเมิดพอดี
ตัวเองพอเบิดฤทธิ์ พอเพิ่มมาตัวเองผู้ใดสิมาเกี่ยวคะ ก็อดใจรอสักครู่นะคะ เมื่อวานในนั่งกับตัดเป็นบักหลายหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย คันฝนมานี่กะ ยิ่งแค่แต่ว่าท้องฟ้านี่เคลื่อนไปเคลื่อนไปละค่ะ เธอไม่อยากทำร้ายผิวของฉัน
คือส่งสีฟ้าวงพ้นนั่นแหละบัดนี้นะ ภายในมื้อสองมื้อ
หมดแล้วแหละ นี่ก็ได้ ถ้ามีแดดมันก็มังเขาแล้วนะนี่นะ เออ เนี่ย เริ่มแล้วล่ะค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มยองๆ แงกๆ แล้วแหละ
แดดออกมากัดสีผิวเจ้เลย
โอ้ ท่าทางนางได้ผลนะคะมัน มันเป็นหยัง
ใครแต่เพิ่นมีของดีไว้ใส่อยู่
เรามีตัวช่วยบ่
เพิ่นใส่ชุดนี้งามงามมื้อนี้ สวยจัง
ก็ไม่งามเท่าไหร่นะ ไม่ได้เอามาเมิดนะคะเนี่ย
ปาไปใส่เด้บ่ ถมไว้บ่ ความงาม บ่ได้เอามาเมิด ถมว่าถมไว้
อันนี้เอาใหญ่ๆ เลยนะคะ
สิมัดได้บ่ มันมัดใหญ่อยู่ดอก
ได้ค่ะ ไม่แคร์ เพราะว่าเรามัดรอบเดียวนะคะ
สูง เบิ่งไกลๆ พี่น้อง
แล้วก็ดึงอย่างนี้นะพี่น้อง เนี่ยเอามือเน้นอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ แน่นค่ะ ไม่หลุดค่ะ ไม่ได้มัดสวยนะคะ มัดแค่ให้มันดุๆ แน่น กระนักอยู่ได้ยิงข่าวเธอกันเนาะ เธอบอกว่าเธอไม่ประหยัดเอาเหรอ วันนี้ปีนี้เธอซื้อหรือเธอจ่ายเอง คือเราจ้างมาจากของจักรค่ะ เลิศค่ะ เลิศเซอร์แมนตัน เหรอ จ้างมาจาก เลิศเลยเปิดสื่อนะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแบบเร่งรีบปานใดนะคะพี่น้องเอ๋ย เราทำกันไปเรื่อยๆ จนกว่าว่ามันจะเบิดนะคะ พอค่ะ ใช่ เลขว่างอยู่ข้างใด
เจ๊สีสิมาขับรถไถต่อพี่น้อง เก็บเข่าอีก
เสร็จแล้วพี่น้อง เราก็สิมาขนกันนะคะบัดนี้ พอก่อนนะคะ วอร์มก่อนค่ะ มื้อนี้ถือว่าปลอดภัย
ดึงสายพานด้วยจ้า
ถือว่าปลอดภัยนะคะ เจ๊สีใส่ชุดนี้มา
แดดก็ออกแน่แล้วพี่น้อง มีแดดกล้าแน่แล้วจ้า
สายพานอะไรยังไง อ๋อ ขึ้นเครื่องนึง
มาเลยจ้า
นี่คือนางงามคูโบต้า เอากุญแจอยู่ไส หากุญแจบ่พ้อพี่น้องเอ้ย กุญแจมันน้อยโพด หายาก
กุญแจซ้ำ
คือบ่ใส่พวงกุญแจแน่
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
ไม่ขึ้นน่ะ ต้องเร่งสิมี
เร่งหลายๆ แล้วอะ
เอาแบบควันคุ้มทีบเลยนะ เฮ้ย
ได้ปะ ไม่ได้
เฮ้ย เจ้าคือสตาร์ทยากแท้ เครื่องมันไม่ฟิตน่ะ ขึ้นเยอะแล้วนะ
เฮ้ยอย่า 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 ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เกือบตายค่ะ เกือบตายค่ะ ระวังต่อเด้อ ข้างหน้าเด้อ เอ้า ว่าจะไปทางไหนดีเนี่ย ขับดีๆ นะจ๊ะเจ๊จ๊ะ คิดว่ามื้อนี้เจ้ศรีต้องคันแน่ๆ <laughs> มื้อนี้คันอีหลีแล้วมื้อนี้นะ ขยับรถมาสิคะคุณคะ งามบ่พี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องเอ้ย คายพอไหม คายพอไหม
ไม่คายค่ะ ไม่คาย มันก็ไม่พอนะคะ
มาทั้งเจ้ศรีทั้งไอ้นัทพล มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยกันเด้อ
ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย บ่ได้คันค่ะ ธรรมดา ชิวๆ ชิวมากเลยค่ะ
คุณหัวออกเต็งไว้ คุณหัวออกเต็งไว้
นอนคิดถึงเขา
เอายาวหน่อยค่ะ ยาวหน่อยค่ะ
เมื่อตอนลมหนาว มองเห็นเขาเบาสุดเรื่องสีทอง มาค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อ้ายเคยให้สัญญา
เจ้ศรีขยันขยันเด้อพี่น้องเด้อ
เหยียบสุดค่ะ ตอนเดือน 12 ลมลงคอยต้องมอง
เปิดแอร์นำพร้อมพี่น้อง
เย็นสบายจังเลยอ่ะ
ท่าเย็น
เวทีค่ะ
ผู้ขับรถแล้วสิเป็นลม อย่าว่าเปิดกระโปรงคักกะเนาะ สำเร็จแล้วจ้าพี่น้อง ก็บ่หลายดอกมื้อนี้ก็รถไถหนึ่งแล้วจ้า สำเร็จแล้วจ้า เจศรีสิตกรถไถแล้วพี่น้อง เพิ่นลงบ่ได้
ลมโชยมา เหม็นอยู่ห่วยห่วย เอาดีๆนะพี่ เอาดีๆนะ ไม่นะ ไม่ ว้าว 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 อย่าโพส อย่าโพส
โพสได้ไหม โพสสิคะ
มันกำลังจะไปแล้วเนี่ย มันกำลังจะโดดนะ งามบ่คะ
ค่ะ สวยๆ ซะบ่
เราวันนี้ก็เสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งนะคะ มาช่วยเอื้อยขนข้าวคือเก่าพี่น้อง แล้วก็เสร็จจากนี้แล้วก็ลงไปหาหญิงเจี๊ยบนะคะ ลงไปส่องเบิ่งนางค่ะ บ่แม่นนางคล้องมีคล้องน้อยอยู่บ่คะ ว่าอีสีมันไปไส มันก็บ่ลงมาซอย เพราะว่า นางมาเครียดบ่ได้กินต้มไก่บ่ มันจังใดเลยว่า สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้ศรี และก็หมดทุกคนทีมงานนี้นะคะ นี่ก็มาขนข้าวซอยเอื้อยนะคะพี่น้อง ไปแล้วจ้า
บายบาย สบายดีพี่น้อง พี่น้อง แตนตอด แตนตอดนะ
โอ้ย บ่นไปบ่นบ่นบ่น
แตนตอดเจ๊ศรี
เอามาถ่ายตอนจบไปดิ ยังสมานแต่คะ
ใครมีน้ำมันมาทานะ
มีปะคะ ได้แล้ว ไปตอนจบพนักเอกตื่นเต้นตอด
นางเอก
แตนเลย นั่นยังไงพ่อเขาไปจองห้างมา พี่นาง